สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่างแบงค์ DIY นะครับวันนี้เราจะมานะครับ DIY นะฮะผ้าม่านธรรมดานะครับเจ้าผ้าม่านIKEAตัวนี้นะครับให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอัตโนมัตินะครับพร้อมสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือของเรานะครับได้ง่ายๆครับผมคลิปนี้ครับโอเคนะครับอุปกรณ์ทั้งหมดก็ได้อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าในกล่องนี้มีอะไรกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับกล่องแรกตัวนี้เป็นมอเตอร์สำหรับผ้าม่านนะครับแบรนด์heickoนะครับผมจากประเทศเยอรมนี นะฮะตัวนี้ก็เนี่ยเห็นไหมจะมีร่องนะครับใส่กับสปริงเดิมนะครับของผ้าม่านนะครับซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นIKEAก็ได้นะครับอาจจะเป็นยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นก็ได้นะครับที่ร่องสปริงนะครับเป็นร่องลักษณะนี้นะฮะตัวนี้มอเตอร์นะครับ อ่าผ่านไปนะครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะใช้อะไรกันบ้างนะครับสองกล่องนี้นะฮะที่ให้มานะครับตัวนี้เป็นรีโมทนะครับผมห้า Channel คำว่าห้า Channel ก็คือว่ารีโมทหนึ่งอันเนี่ยสามารถควบคุมผ้าม่านได้ห้าอันจูนเข้าไปบานที่หนึ่งนะครับติดกับหน้าต่างเนาะ บานที่สองติดกับหน้าต่างบานที่สองบานที่สามอาจจะติดที่ประตู ก็ได้นะครับผมก็ห้า Channel แต่วันนี้แค่หนึ่ง Channel ก็พอนะฮะที่ผมจะแนะนำวันนี้โอเคอันนี้รีโมทผ่านไปนะครับชุดโซลาร์เซลล์นะครับของ heicko นะครับผมตัวนี้ถูกออกแบบมาเพื่อมอเตอร์ตัวนี้โดยเฉพาะนะครับผมในการชาร์จไฟเข้าไปแต่ละครั้งในส่วนของการชาร์จไฟแล้วก็การไม่ต้องเดินสายไฟเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปจากนี้นะครับผมว่ามันทำงานยังไงนะโอเคมีอะไรอีกไหมเอ่ยสาย ยู เอส บี นะครับแถมมาให้ในกล่องคู่มือการติดตั้งนะครับภาษาภาษาไทยครับผมโอ้โหโชคดีนะครับผมอ่ะมีภาษาไทยนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆได้รับชมคลิปนี้แล้วนะครับก็ไม่ต้องดูคู่มือแหละทำตามผมนะครับ step by step รับรองติดตั้งได้ง่ายๆแน่นอนทุกท่านทุกคนครับผมพ่อบ้านแม่บ้านอ่ะโอเค ผ่านไปนะครับตัวสุดท้ายนะครับ Gateway Box แบรนด์heicko เช่นเดิมนะครับเพราะว่าจะเป็นอ่าในส่วนของชุด control เนี่ยจะเป็นแบรนด์เดียวกันหมดเลยยกเว้นผ้าม่านนะครับแต่ผ้าม่านคลิปนี้ผมใช้ของ IKEA นะผมว่าสีสวยดีนะครับแล้วก็เป็นมาตรฐานนะยี่ห้อนี้ทุกท่านน่าจะรู้จักนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในกันเลยนะโอเคนะครับหน้าตาสวยงามนะครับ Gateway Box ตัวนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับผมนำไปเสียบปลั๊กอะแดปเตอร์นะครับตั้งไว้ตรงไหนในบ้านนะครับก็ได้นะครับพร้อมอุปกรณ์ชาร์จแบตเตอรี่เจ้า Gateway Box ตัวนี้นะครับไม่ใช่แค่ควบคุมชุดมอเตอร์สำหรับผ้าม่านตัวนี้อย่างเดียวนะครับสามารถควบคุมเนี่ยฮะทีวีนะครับ ไอ พี Camera ผ้าม่านตัววัดอุณหภูมิหรือแม้กระทั่งพวกปลั๊ก นะครับในแบรนด์heickoทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งอ่ะตัวนี้ก็เปรียบเสมือนหัวใจนะครับของระบบควบคุมไร้สายผ่านแอปพลิเคชันอ่ะโอเคนะครับอุปกรณ์ทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละเดี๋ยวเรามาดูนะครับรายละเอียดของอุปกรณ์แต่ละตัวกันเลยครับผมมาเลยมาเลยครับมาเลยโอเคนะครับมาดูในส่วนของมอเตอร์นะครับสำหรับผ้าม่านแบรนด์heickoตัวนี้นะครับก็ลำดับแรกนะครับในการติดตั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเดินสายไฟเลยนะครับเพราะว่าเราใช้การชาร์จเอาอ่า เอ้าถ้าไม่เดินสายไฟจะชาร์จยังไงเราก็ต้องต่อสายไฟไปชาร์จถูกต้องไหมครับแต่ว่าพิเศษกว่านั้นก็คือว่าเราสามารถใช้ นะฮะ power bank นะครับชาร์จไปที่รูตัวนี้นะครับเห็นไหม ตัวนี้นะครับเป็น Micro ยู เอส บี นะครับหรือเป็นสายชาร์จมาตรฐานโทรศัพท์ของเราเนี่ยนะฮะใช้นะครับ power bank ชาร์จนะครับในการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับสามารถใช้งานได้สามเดือนนะครับผมกรณีที่เปิดขึ้นเปิดลงสองครั้งต่อหนึ่งวันอ่านะครับผมแล้วก็แรงดันไฟเนี่ยนะครับ ผมดูจากสเปคตรงนี้นะครับแรงดันไฟเนี่ยต่ำมากๆเลยนะครับใช้แค่แปดโวลต์สามารถติดตั้งในห้องน้ำได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวอันตรายนะครับจากการเกิดไฟดูดหรือไฟรั่วนะครับเพราะว่าแรงดันไฟต่ำมากๆเลยแล้วก็ ที่สำคัญนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมได้จัดเจ้าตัวโซลาร์เซลล์มาที่สามารถนะครับติดออกนอกหน้าต่างหรือนอกตัวบ้านนะครับหรือติดจากฝั่งในบ้านก็ได้นะครับ ก็เอาไว้ชาร์จเข้ากับตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับเพราะข้างในเนี้ยมีแบตเตอรี่ในตัวเนาะโอเคนะครับเจ้ามอเตอร์ตัวนี้นะครับสามารถรองรับน้ำหนักได้ ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับแรงบิดของมอเตอร์นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม นิวตันเมตรซึ่งถามว่าพอสมควรไหมก็รับน้ำหนักได้ หนึ่งจุดห้า กิโลครับ ศูนย์จุดสาม นิวตันเนาะอ่ะโอเคนะครับความเร็วมอเตอร์อยู่ที่ สามสิบ รอบต่อนาที ก็ไม่ช้าไม่เร็วนะครับโอเคนะครับก็มีอะไรละมีมอเตอร์มีโซลาร์เซลล์นะครับมีรีโมทนะครับที่อธิบายไปสักครู่นี้นะครับรีโมทมีอยู่ห้า channel นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะใช้แค่ channel เดียวนะครับเพราะว่าเราติดตั้งแค่บานเดียวอ่าแล้วก็กล่อง gateway box แล้วก็ผ้าม่านของเรานะครับวันนี้ IKEA โอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มขั้นตอนการติดตั้งมอเตอร์ที่ตัวผ้าม่านกันก่อนได้เลยครับโอเคครับไปเลยโอเคนะครับเมื่อเราแกะผ้าม่านออกมานะครับก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับให้เราหาด้านที่มีสปริงอยู่นะครับแล้วก็ถอดออกเพื่อใส่เจ้ามอเตอร์heickoตัวนี้เข้าไปแทนนะครับถอดออกได้เลยนะครับสามารถดึงออกได้เลย นะฮะนี่นะครับจะเป็นสปริงอย่างนี้ คราวนี้นะครับผมอยากแนะนำที่จุดแรกเลยนะครับก็คือว่าตัว Drive Adapter นะครับก็คือตัวนี้ตัวนี้นะครับ Drive Adapter ตัวนี้มีขนาด ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับแล้วก็สามารถใส่ได้กับผ้าม่านนะครับ IKEA นะครับรุ่น TUPPLUR นะครับที่มีขนาดหน้ากว้างนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรลงมาอ่านะครับก็คือว่าอย่ากว้างเกินหนึ่งร้อยหกสิบเซนนั่นแหละนะครับแต่ถ้าเล็กลงเล็กลงอ่ะใส่ได้หมดนะครับผมโอเคเวลาใส่นะครับก็ง่ายมากๆเลยให้หันเนี้ยด้านรูชาร์จเนี่ยออกมาด้านหน้าเลยนะครับแต่ว่ามันสามารถหมุนหาได้นะอ่านะครับเนี่ยแค่ใส่ไปเฉยเนี่ยง่ายสุดๆเลยนะครับแล้วก็หมุนนะครับให้ลงล็อกนะครับของเขา นี่นะครับตัวนี้จะให้ตัวได้นะครับตัวนี้เพราะว่าตัวแกนผ้าม่านจะมีร่องอยู่แล้วไว้สำหรับให้ไดอะแดปเตอร์เข้าไปนะครับ เพื่อทำการหมุน เรียบร้อยเสร็จแล้วครับผมพร้อมติดตั้งแล้วนะ อะไรมันง่ายขนาดนี้นะครับโอเคนะครับหลังจากที่ติดตั้งมอเตอร์เข้าไปแล้วนะครับก็มาปิดท้ายนะครับ ของตัวผ้าม่านนะครับด้วยไดอะแดปเตอร์นะครับฝั่งนี้ก็เขาจะแถมมาในชุดของผ้าม่านIKEAนั่นแหละครับ ก็หมุนให้ถูกร่องมันนะครับแล้วก็ใส่ไปแค่นี้ นะฮะที่เหลือเดี๋ยวเราไปติดตั้งที่หน้าต่างกันเลยครับผมโอเคครับไปเลย โอเคนะครับก่อนไปติดตั้งนะครับผมลืมอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมอยากให้วัดเจ้าตัวขายึดผ้าม่านนี้ไว้ก่อนนะครับด้วยการใส่เข้าไปที่ด้านหัว นะครับ แล้วก็ด้านท้ายแล้ววัดนะครับจากด้านนอก นี่นะครับนี่วัดจากด้านนี้ มาถึงด้านนี้นะครับว่ากี่เซนติเมตรอ๋อโอเคครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามเซนติเมตรนะครับที่ผมวัดได้นะครับก็อ่ะโอเคเดี๋ยวไปวัดเจาะกันเลยครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะติดตั้งครับเจ้าผ้าม่านตัวนี้นะครับกับวงกบตัวนี้เลยนะฮะอ่ะขั้นแรกนะครับขายึดตัวนี้นะครับจะมีสองตัวนะครับก็จะมีด้านที่ต่อกับมอเตอร์นะครับ heicko นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับอยู่อีกด้านหนึ่งให้นำนะครับด้านที่ต่อกับมอเตอร์นะครับอยู่ฝั่งขวามือเรานะครับนี่นะครับผมก็จะเอาขนาดของวงกบเลยนะครับแล้วก็ mark ด้านหลังไว้นิดนึงนะครับนี่นะครับหลังจากที่วัดเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเราได้ความกว้างสูงสุดนะครับของผ้าม่านที่เราจะติดแล้วแล้วเราก็ขยับให้มันอยู่ตรงกลางระหว่างวงกบนะครับหรือหน้าต่างของท่านอ่าหรือท่านจะใช้การแบ่งครึ่งวงกบก่อนก็ได้นะครับแล้วก็แบ่งครึ่ง เส้นที่ท่านวัดนะครับให้อยู่กึ่งกลางโอเคแต่ตอนตอนนี้ผมได้แล้วเดี๋ยวผมจะ mark ไว้เลยครับโอเคครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาเจาะกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับมาเดี๋ยวมาใส่กันเลยโอเคนะครับในการใส่ผ้าม่านก็ให้ใส่ด้านนะครับที่มีมอเตอร์เข้ากับตัวหูนะครับที่มีลักษณะนี้นะครับแล้วก็ข้อแนะนำก็คือว่าให้หันนะครับรูชาร์จเข้ามาหาตัวเรานะครับเพื่อเวลาเราทำการชาร์จนะครับ โอเคใส่เข้าไปนะครับนี่หนึ่งนะครับแล้วไปใส่ด้านนู้นกันต่อเลยครับ นี่นะครับในส่วนนี้ก็ง่ายๆนะครับก็คือว่าถ้าเขาเกินมาขนาดนี้เราก็แค่กดไปนะครับเพราะเขามีสปริงนะครับแล้วก็อ่าเข้ารูแล้วเรียบร้อยโอเคนะครับเสร็จแล้วเราก็มาใส่พวกฝาครอบมุมกันเลยครับ นี่ นี่นะครับฝั่งนี้ เรียบร้อยแล้วครับผม เสร็จแล้ว นะครับ โอเคนะครับต่อไปก็เป็นการเชื่อมต่อนะครับรีโมทตัวนี้นะครับเข้ากับมอเตอร์นะครับนะง่ายๆนะครับก็คือเราก็เลือก Channel ขึ้นมานะครับหนึ่ง Channel เราจะเอา Channel หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ได้นะครับส่วนตัวผมนะครับเลือก Channel ที่หนึ่งนะครับกด นะกดไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็หาเหล็กแหลมนะครับอะไรก็ได้นะครับมาทิ่มด้านล่างนี้นะครับกดแช่ไว้ครับ นะครับมอเตอร์จะทำการสั่นเล็กน้อยนะครับดังแก๊กๆนะเล็กน้อยนะครับ ก็ มาดูด้านหลังตัวนี้นะครับ จะมีปุ่ม อ่าเล็กๆนะครับด้านหลังให้กดแช่ไว้หนึ่งทีครับปุ่ม พี สอง เอาออกครับแล้วก็กดปุ่ม พี สอง อีกหนึ่งทีครับ อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับเมื่อทำตามขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้เสร็จนะครับง่ายๆนะครับเดี๋ยวมาลองกดขึ้นกดลงดูนะครับตอนนี้ขอลองกดลงดูก่อนนะครับนี่นะฮะ ว้าว ดูสิครับ โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อย ถ้าติดตั้งแล้วเจอปัญหานี้นะครับสามารถแก้ไขง่ายๆครับก็คือว่า มอเตอร์นะครับหมุนสลับทางกันนะครับอย่างเช่นเนี่ยผมกดขึ้นนะครับเขาวิ่งลงนะฮะ ผมกดลงนะครับ เขาวิ่งขึ้น อ่าผมเผื่อไว้เลยนะครับว่าจะได้เจอปัญหานี้แน่นอนนะครับก็วิธีแก้ไขง่ายๆนะครับด้วยการกดที่ปุ่ม พี หนึ่ง กดแช่ไว้นะครับมอเตอร์จะสั่นนะครับหนึ่งครั้งยังไม่ปล่อยนะฮะสั่นสองครั้งค่อยปล่อยนะครับตัวนี้มันจะสั่นเห็นได้ไม่ค่อยชัดมากนะครับแต่ต้องใช้ความรู้สึกเอานะครับพอกดเสร็จมันจะสั่นที่มือเราอ่ะหนึ่งครั้งกดแช่ไว้ต่อนะครับสั่นอีกครั้งที่สองนะครับแล้วค่อยปล่อยอ่าโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่เลยนะครับก็เดี๋ยวลองกดลงนะครับ อ่ะเห็นไหม พอกดลงกดลงแล้วนะครับกดหยุด กดขึ้นครับ กดหยุด โอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปไป set limit บนล่างกันนะครับโอเคนะครับต่อไปเป็นการปรับตั้งค่านะครับ limit บนล่างนะครับซึ่งเราจำเป็นต้องตั้ง limit บนล่างนะครับผมเพราะว่ากันนะครับ ตัวผ้าม่านเนี่ยขึ้นไปชนนะครับกับตัวม้วนนะครับหรือไหลลงมาจนสุดเพราะว่ามอเตอร์เขาจะไม่หยุดให้นะครับแต่ว่าเราสามารถตั้งได้นะครับโอเคนะครับลำดับแรกก็ จกรีโมทขึ้นมากดไปที่ปุ่ม พี สอง นะครับแช่ไว้ นะครับหันมาด้านนี้กดปุ่มขึ้น นะครับหนึ่งครั้งแล้วก็กดปุ่ม พี สอง แช่ไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จคราวนี้นะครับเราก็เลื่อนด้านบนนะครับกดปุ่มขึ้นเลื่อนไปตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ สมมุติว่าผมเอาแค่นี้นะครับผมกดปุ่มหยุด แล้วนะครับก็ให้ทำการกดปุ่มหยุดแช่ไว้อีกครั้งหนึ่งครับ โอเคนะครับเพื่อเป็นการล็อกตำแหน่งครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูว่าพอมันขึ้นไปข้างบนแล้วมันจะหยุดให้กับเราหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรากดไปด้านบนเลย นะฮะ อ่ะหยุดแล้วนะครับคราวนี้ข้างล่างนะครับก็ตั้งค่าเหมือนกันนะครับผมด้วยการกดปุ่ม พี สอง นะครับนี่ที่รีโมท จนมอเตอร์สั่นนะครับ หนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็กดปุ่มล่างหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็กลับไปกดปุ่ม พี สอง อีกหนึ่งครั้ง รอจนกว่ามอเตอร์กระดิกนะครับ แล้วก็กดปุ่ม พี สอง ไปที่กำหนดจุดที่เราต้องการที่เราจะหยุดได้เลยครับผมโอเค โอเคครับพอถึงจุดที่ผมจะหยุดผมก็กด stop ไว้นะครับแล้วก็กดปุ่ม stop เนี่ยนะฮะแช่ไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับ จนกว่ามอเตอร์จะขยับอีกหนึ่งครั้งครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบในฝั่งของมุมลงกันบ้างครับ โอเคครับ สุดยอดไปเลยครับ ในการชาร์จแบตนะครับก็ง่ายๆนะครับด้วย power bank นะครับธรรมดานี่แหละที่เราชาร์จโทรศัพท์นะครับแล้วก็สายชาร์จ micro ยู เอส บี เมื่อเสียบสายชาร์จเสร็จนะครับเราก็หาที่แขวน power bank ไว้นะครับหรือหาที่วางไว้เลยก็ได้นะครับมอเตอร์heicko ตัวนี้นะครับการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยเขาสามารถอยู่ได้สามเดือน ต่อการเปิดขึ้นลงนะครับวันละสองครั้งนะครับผมนะจะเห็นได้ว่าสะดวกง่ายนะครับไม่ต้องเดินสายไฟเลยนะครับแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือชาร์จผ่านโซลาร์เซลล์ครับผมโอเคในการชาร์จอีกหนึ่งรูปแบบนะครับของผมนะครับที่ผมได้จัดมาในครั้งนี้นะครับก็คือการชาร์จผ่านโซลาร์เซลล์สามารถนะครับติดตั้งง่ายๆนะครับโดยหันเจ้าตัวแผ่นโซลาร์เซลล์นะออกหน้าหน้าต่างนี้นะครับให้เจอกับแดดนะครับแล้วก็ เวลาเราจะชาร์จเราก็แค่เสียบสายไมโคร ยู เอส บี นะครับแล้วก็ชาร์จ อ่าแค่นี้ก็จบแล้วครับในการทำการชาร์จหนึ่งครั้งเวลาเราไม่ใช้หรือเราชาร์จเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการถอดออก นี่นะครับแล้วก็ผ้าม่านก็จะขึ้นลงได้เหมือนเดิม โอเคครับจบไปครับระหว่างเรื่องของการชาร์จครับผมโอเคนะครับมาถึงขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันนะครับมีชื่อว่านะครับ e-Smart Home นะครับเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ข้างกล่องนะครับนี่นะฮะที่มี คิว อาร์ Code นะครับหรือดาวน์โหลดใน App Store นะครับหรือ Play Store นะครับของผมเป็นใช้ iOS นะครับเป็น App Store นะครับเดี๋ยวผมลองพิมพ์คำว่า e นะครับ Smart Home นะครับจะได้หน้าตาแอปพลิเคชันอย่างนี้นะครับโอเคครับ โอเคนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้หน้าตาแอปพลิเคชันนะครับชื่อว่า e-Smart Home นะครับตามนี้เลยนะครับก็คลิกเข้าไปเลยพอคลิกเข้ามาเสร็จนะครับจากการดาวน์โหลดใหม่นะฮะก็จะมีข้อตกลงต่างๆนะครับรายละเอียดของแอปพลิเคชันนะครับให้เราอ่านนะครับแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมแนะนำก็ให้กดข้ามไปเลยครับกดด้านล่างเนี้ยสีส้มนะครับอ่าโอเคคราวนี้เขาจะถามหาสิทธิ์นะครับต่างๆนะครับเราก็กดอนุญาตไปเลยนะครับอ่าพอมาถึงนะครับเสร็จก็จะเจอหน้านี้นะครับ Scan to activate นะครับก็คือว่าเราสามารถสแกน คิว อาร์ code นะครับกับ device ของเรานะครับซึ่งในคู่มือนะครับก็จะมีอ่า คิว อาร์ code ของการเชื่อมต่อนะครับอุปกรณ์นี่ตัวนี้นะตัวนี้เสียบปลั๊กไว้กระพริบรอแล้วครับนี่โอเคนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาเชื่อมต่ออุปกรณ์กันเลยครับผมโอเคครับโอเคนะครับในส่วนต่อไปนะครับให้เราทำการเช็คมือถือของเราว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่หรือเปล่านะครับออยู่ที่เครือข่ายไหนนะครับสำหรับบ้านท่านที่มีเราเตอร์หลายตัวนะครับของผมเนี่ยก็จะมีหลายสัญญาณเลยเห็นไหมมี Bank DIY ห้าจี Bank DIY สองจุดสี่ จี นะครับมีสไตล์ Bio ห้าจี นะครับของผมนะครับเราเตอร์ตัวนี้นะครับมีสไตล์ Bio สองจุดสี่ เนี่ยอยู่ใกล้จุดที่ผมทำการอัดมากที่สุดนะครับผมก็เลยเชื่อมต่อเป็นตัวนี้ไว้นะครับโอเคแล้วเราก็กลับไปที่แอปพลิเคชันนะครับนี่นะครับกด Scan to Activate ครับผมอ่าคราวนี้ก็จะถามหาสิทธิ์นะฮะอนุญาตให้กล้องไหมก็ตกลงนะครับก็นะครับ คิว อาร์ code ของเจ้าตัวนี้นะครับก็น่าจะอยู่ข้างกล่องนี้แหละเดี๋ยวผมลองสแกนดูนะครับปึ๊ดอ่าสแกนเร็วมากเลยครับ มาแล้วฮะโอเคนะครับก็จะได้เข้ามาหน้าต่างนี้นะครับเพราะว่าเราสแกนเรียบร้อยแล้วคราวนี้นะครับจะขึ้นหน้าต่างนี้ให้เราลงทะเบียนนะครับซึ่งเราจะลงหรือไม่ลงก็ได้นะส่วนตัวผมไม่ลงทะเบียนนะครับผมก็ skip ข้ามไปนะครับนี่นะครับพอได้หน้าต่างนี้เสร็จนะครับกล่องได้เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันแล้วแต่กล่องยังไม่ได้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ผมก็จะต้องใส่รหัส Wi-Fi เข้าไปนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi หรือเราเตอร์ของเราตัวนั้นนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมขอตัวใส่รหัสเข้าไปเลยครับผมอ่าเสร็จแล้วนะครับกด confirm ครับคราวนี้นะครับก็รอจนกว่าสัญลักษณ์ด้านล่างนี้จะหมุนครบรอบนะครับคราวนี้ในระหว่างที่รอนะครับอยากจะอธิบายอะไรอีกนิดนึงนะครับพอดีนะครับเจ้ากล่องตัวเนี้ย e-smart home นะครับเป็นกล่องนะครับไว้สำหรับควบคุมนะไม่ใช่แต่ผ้าม่านนะครับจากคลิปนี้นะฮะสามารถควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่สั่งการนะครับจากรีโมทด้วย ไอ อาร์ นะครับอินฟราเรดและก็ อาร์ เอฟ เป็นคลื่นก็จะมีผ้าม่านนะครับไฟนะครับทีวีนะครับที่เป็นรีโมทนะครับ ไอ อาร์ แล้วแม้กระทั่ง Air Condition ของเรานะครับตัวนี้รับสัญญาณ Wi-Fi เพื่อเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันส่งข้อมูลนะครับว่าเราจะเชื่อมต่อตัวไหนกล่องจะส่งสัญญาณไม่ ไอ อาร์ ก็ อาร์ เอฟ นะครับไปหาอุปกรณ์นั้นๆนะครับเพื่อทำการควบคุมและส่งข้อมูลกลับมาหาแอปพลิเคชันนะครับกล่องเดียวนี่ก็สามารถควบคุมได้หลากหลายเลยโอเคเพื่อนๆพอจะเข้าใจแล้วเนาะไม่มีอะไรแล้วครับกล่องนี้นี่ดูคร่าวๆนะครับเชื่อมต่อได้หลากหลายเลยครับนี่ไง อาร์ เอฟ และ ไอ อาร์ นะครับเรียบร้อยแล้วครับพอนะครับหมุนเสร็จจบและเราได้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับไฟสถานะจากเมื่อกี้กระพริบแป๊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 บตอนนี้กระพริบบางๆ <laughs> โอเคนะครับผมนะครับในส่วนของการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันกับกล่อง Gateway Box Wi-Fi นะครับภายในบ้านก็เสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันได้เลยครับโอเคนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการเชื่อมต่อนะครับแอปพลิเคชันนะครับเข้ากับกล่อง Gateway Box เพื่อทำการเชื่อมต่อกับรีโมทผ้าม่านของเราในวันนี้นะครับก็ให้ทำการกดรูปบวกนะครับมุมขวาบนนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็ไปที่ device list โอเคนะครับเมื่อเข้ามาถึงหน้าตัว device ที่เราได้ device list นะครับที่เราได้ add ไว้เมื่อสักครู่นี้ก็คือเจ้ากล่องตัวนี้แหละนะครับก็ให้คลิกเข้าไปที่ไอคอนตัวนี้นะครับรีโมทครับผมนะฮะมีไอคอนหลาย ๆ อย่างนะครับให้เราเลือกครับแต่ว่าผมแนะนำให้เลือกตัวนี้ครับ user defense ครับ sort in order นะครับ sort in random นะครับให้คลิกคำว่า sort in order ครับกดรูปบวกเลยฮะเราจะได้ไอคอนนะครับไอคอนแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนรูปภาพไอคอนนะครับคลิกที่ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นการสร้างปุ่มนะฮะเหมือนเราสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาเองในส่วนหนึ่งนะครับ <laughs> ก็อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับคลิกที่แกลเลอรี่ครับนี่นะครับก็จะมีรูปภาพต่างๆนานานะครับซึ่งเราจะทำรีโมทเราในรูปแบบไหนนะครับมีรูปบ้านรูปซ้ายรูปขวานะครับ back นะครับนาฬิกาอะไรพวกนี้นะครับเราสามารถดีไซน์ได้หมดเลยส่วนตัวผมนะครับเป็นผ้าม่านนะครับวันนี้ก็จะเป็นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนาะก็อาจจะเป็น up นะครับนี่นะครับ up นะครับ เรียบร้อยครับ save นะครับเพิ่มอีกครับ down ครับผมต่อไป เอา stop ดีกว่านะครับหยุดนะครับอยู่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวหาก่อนเนาะ หยุดนี่นะครับ stop หยุดครับ save ครับ แล้วก็ down นะครับแค่นี้นะครับเพราะว่าผมจะสั่งการ แค่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเฉยๆนะครับผมสำหรับผ้าม่านตัวนี้ down นะครับ อ่า save ครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่นะครับจะได้ปุ่ม ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับไปถึงขั้นตอนต่อไปได้เลยครับเมื่อเราได้ปุ่มครบตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับจะเป็นการเชื่อมต่อรีโมทครับแล้วก็กล่อง gateway นะครับผมผมจะเริ่มจากปุ่มบนกันเลยนะครับกดที่ปุ่มบนครับจะมีหน้าต่างนะครับขึ้นมานะครับว่า Learn Single นะครับแล้วก็ Learn Combo เข้าไปที่ Learn Single ครับกด Learn ครับผมคราวนี้นะครับเห็นไหมจะมีหน้าต่าง ขึ้นมานะครับให้เราเลือกปุ่มที่เราต้องการในรีโมทเนี่ยนะครับเข้ากับปุ่มในแอปพลิเคชันของเรานะครับแล้วก็ดูที่กล่อง gateway ของเราครับมีไฟสถานะขึ้นมาอ่าเดี๋ยวผมกดขึ้นนะครับกดขึ้นครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมหน้าต่างหายไปแล้วต่อไปนะครับเป็นปุ่ม stop ครับ
อ่า learn single เหมือนเดิมครับ แล้วก็กด learn นะครับนี่หน้าต่างโชว์ขึ้นอย่างนี้นะครับ ถือว่าถูกต้องนะครับ กดปุ่ม stop ที่รีโมทครับ ปึ๊บ นะไฟดับครับ หน้าต่างหาย ปุ่มสุดท้ายนะครับเป็นปุ่ม down ครับ ปุ่มลงครับผม กดเหมือนเดิมครับ learn single ครับ learn นะฮะ แล้วกด down ครับผม ปุ่ม down ครับ
โอเค หายไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองนะครับปรับผ้าม่านขึ้นลงนะครับผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบแอปพลิเคชันที่เราเชื่อมต่อไว้เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับก็ผมจะวางกล่องนะครับ gateway ไว้ฝั่งนี้พร้อมกับรีโมทนะครับเพื่อจะให้เห็นสถานะการทำงานนะครับของเครื่อง เนาะ คราวนี้นะครับมาดูที่แอปพลิเคชันของเรานะครับที่เราเชื่อมต่อกับ ไอ อาร์ Remote ไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะสั่งให้มันขึ้นครับผมลองกดดูนะครับ นะเห็นไหมครับดูม่านนะครับข้างหลังนะครับ ขึ้นไปครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวสั่งให้หยุดครับ อ่ะหยุดแล้ว สั่งขึ้นอีกครับเอาให้สุดเลยนะครับไปถึง limit นะครับนี่ครับดูที่กล่องนะครับที่ตรงสว่านแท่นนะครับเขาก็จะสั่งงานเหมือนเป็น ส่งคำสั่งอินฟราเรดนะครับไปที่ตัวม่านนี้อยู่ห่างกันมากเลยนะครับพอสมควรอ่าคราวนี้นะครับมาดูด้านลงนะครับ กดลงครับ ลงแล้ว เรียบร้อยครับถึง limit แล้วแล้วมันจะหยุดอัตโนมัตินะครับโอเคครับในส่วนของฟังก์ชันนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงผ่านสมาร์ทโฟนนะครับกับเจ้ากล่อง gateway นะครับ e-smart ตัวนี้นะครับก็จบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับโอเคครับสุดยอดไปเลยครับโอเคนะครับต้องขอจบลงไปนะครับกับการรีวิวนะครับติดตั้งนะครับ DIY นะผ้าม่านธรรมดาธรรมดาของเจ้า IKEA นะครับตัวนี้นะครับผ่านมอเตอร์ไฟฟ้านะครับสำหรับผ้าม่านแบรนด์ heicko นะครับเพื่อนๆจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าโอ้โหมีทั้งรีโมทนะครับที่เรากดใช้งานได้เองเลยนะฮะก็สามารถเชื่อมต่อนะครับกับแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับผ่านกล่อง gateway นะครับ e-smart แล้วเจ้ากล่อง gateway เนี่ยไม่ใช่แค่สั่งนะครับผ้าม่านผืนเดียวได้นะครับสั่งได้ทั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรามีหน้าต่างกี่บานนะครับกี่ชั้นนะครับสามารถเพิ่ม option เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ควบคุมการทำงานนะครับของอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่มี ไอ อาร์ แล้วก็ อาร์ เอฟ ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้ากล่อง gateway นี้นะครับโอเคครับผมจะเห็นได้ว่านะครับทุกวันนี้นะครับมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับอะไรนะครับที่ไม่สามารถเชื่อมต่อบนแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือของเรานี่เอาไปหมดแล้วนะครับผมโอเคนะครับยังไงนะครับก็ต้องขอจบคลิปนี้นะครับ DIY นะครับผสมรีวิวนะครับง่ายๆนะครับ by ช่างแบงค์ DIY นะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้านะครับถ้าชอบนะครับอะไรที่ล้ำๆนะครับใหม่ๆนะครับสำหรับเรื่องเทคโนโลยีนะครับต่างๆนะแปลกๆนะเดี๋ยวผมจะนำมาบอกเล่านะครับแล้วก็มา DIY แล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับต่อไปในอนาคตนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับกดปุ่มติดตามนะฮะใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามอยู่แล้วนะครับโอ้โหขอนี่ครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับคลิปหน้านะครับยังมีสาระดีๆนะครับมานำเสนอเพื่อนๆอีกนะครับรบกวนกดปุ่มติดตามนะครับแล้วรอรับชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ